พยากรณ์อากาศ15วันล่วงหน้าระหว่างวันที่12ถึง26พฤศจิกายน2568วันที่12พฤศจิกายนวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้บางแห่งบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลมาจากปัจจัยของลมที่เปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือจากมวลอากาศเย็น กำลังอ่อนที่แผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของภาคเหนือภาคอีสานความชื้นก็ยังคงสูงนะครับฝนก็จะเกิดขึ้นได้ในช่วงแรกๆที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาอากาศเย็นในตอนเช้าจะทำให้มีฝนลดลงส่วนในช่วงวันที่13ถึง26พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องเป็นระบบมากขึ้นจะทำให้ลมหนาวพัดแรงขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้มีฝนลดน้อยลงอากาศเริ่มเย็นลงและมีบางช่วงบางตอนนะครับที่อาจจะมีฝนตกได้เล็กน้อยบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลก็ขอให้ระมัดระวังรักษาสุขภาพในช่วงที่มีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เตรียมรับลมหนาวและวางแผนท่องเที่ยวได้ในระยะนี้นะครับในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเมื่อลมหนาวพัดแรงขึ้นประกอบกับอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ําเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้จะทําให้ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากพี่น้องชาวใต้นะครับก็ขอให้ระมัดระวังครับแล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือ ฝนที่ตกหนักฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันที่16ถึง17พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับสำหรับข้อมูลนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจในการติดตามสภาพอากาศเบื้องต้นเท่านั้นนะครับต่อมาเช็คฝนตกรายจังหวัด3วันล่วงหน้าครับระหว่างวันที่1 2ถึง14พฤศจิกายน 2,568วันพุทธที่12พฤศจิกายนวันนี้นะครับภาคเหนือไม่มีฝนตกครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดหนองคายหนองบวัวลำพูอุดรธานีสกลน,นครมหาสรารคามขอนแก่นกาฬสินธุภาคกลางไม่มีฝนตกครับ ภาคตะวันออกจังหวัดสราแก้วชาเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีตราดภาคใต้จังหวัดชุมพรระนองพัางงาภูเก็ตกรบ,บี่ตรังสต,ตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาราราธิวาสวันพรุ่งนี้ครับวันพฤหัสบดี ที่13พฤศจิกายนภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาเชียงรายน,าน่านแพร่อุตรดิตถ์สุขโขทยัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรภาคตะวันออกชิงเหนือไม่มีฝนตกครับภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีสุพรรณบุรี อ่างทองอยุธยานนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครนคปรปฐมราชบุรีและกาญจนบุรีภาคตะวันออกจังหวัดเชีงเสนชนบุรีระยองจันทบุรีตราดภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและวันศุกร์ที่14พฤศจิกายนภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรภาคตะวันออกชิงเหนือไม่มีฝนตกนะครับภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ภาคตะวันออกไม่มีฝนตกครับภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบ,บี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานาราธิวาส และข้อมูลชุดสุดท้ายนะครับจะเป็นข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาการคาดหมายอากาศรายภาค1สัปดาห์ระหว่างวันที่12ถึง18พฤศจิกายน2568นะครับภาคเหนือในช่วงวันที่12ถึง13พฤศจิกายนอากาศเย็นในตอนเช้านะครับโดยจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ20ถึง40ของพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ 14-18พฤศจิกายนอากาศเย็นในตอนเช้าโดยจะมีอุณหภูมิลดลง2-4องศาโดยอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยได้บางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่18องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32องศาบริเวณยอดรอยมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่8-14องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่1 2บสถึงสิพฤศจิกายนอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ1 0บถึงสาของพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่1 4บสถึงสิพฤศจิกายนมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอุณหภูมิลดลง2อถึสองศากับมีลมแรงอุณหภูมิต่ําสุดอยู่ที่ 7องศานะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่3 1องศาสำหรับบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวโดวยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่11-16อถึง16องศาส่วนภาคกลางนะครับในช่วงมาที่12-13ถึง13พฤศจิกายนมีฝนฟ้าขนองร้อยละ1 0ถึง30ของพื้นที่ส่วนในช่วงมาที่14-18ถึง18พฤศจิกายน มีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยจะมีอุณหภูมิลดลง1-3องศานะครับโดยจะมีฝนตกเล็กน้อยได้บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่19องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33องศาภาคตะวันออกในช่วงวันที่12-13พฤศจิกายนมีฝนฟ้าขนองร้อยละ1 0 3ถของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่14-18พฤศจิกายนมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิลดลง1-3องศาโดยอาจจะมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่20องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33องศาภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่12-13พฤศจิกายนมีฝนฟ้าขนองร้อยละ40-60ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่14-18พฤศจิกายนมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นร้อยละ60-70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่22องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34องศาภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละ40-60ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตลอดช่วงนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่22องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34องศา